สัปดาห์ที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปอาตมาจะมอบหน้าที่การบรรยายให้พระเจริญ เพราะอาตมาไม่สันทัดเรื่องสถานที่ ผมคืนหน้าที่ให้ท่านนะครับ ท่านพระครูพูดกับญาติโยมแล้วจึงพูดกับพระมัคคุเทศก์ ครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเกินกว่าปัญญาของผม จะเข้าใจ ผมต้องขออาราธนาหลวงพ่อช่วยนะครับ พระเจริญขอความช่วยเหลือล่วงหน้า ตั้งแต่เป็นมัคคุเทศก์มา ท่านยังไม่เคยบรรยายได้ชัดเจนแจ่มแจ้งเท่าท่านพระครู แล้วก็ไม่เคยเห็นพระมัคคุเทศก์รูปใด บรรยายได้อย่างนี้ ท่านคิดว่าจะต้องให้ความสำคัญกับการเจริญพระกรรมฐานให้มากขึ้น จะได้บรรยายได้เก่งเหมือนท่านสมภารวัดป่ามะม่วง คิดดังนี้แล้วจึงเริ่มการบรรยาย หลังจากที่ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทตลอด7 วัน ในสัปดาห์ที่หนึ่งแล้ว ในสัปดาห์ที่สองได้เสด็จไปประทับยืนหน้าทิศอีสาน ทรงจ้องดูต้นมหาโพธิ์ไม่กระพริบพระเนตร ที่นั้นเรียกอนิมิสเจดี สัปดาห์ที่สาม ทรงเนรมิตที่จงกรมขึ้นระหว่างกลาง แห่งมหาโพธิ์และอนิมิสเจดี เสด็จจงกรมตลอด7 วัน ที่นั้นเรียกว่า รัตนจงกรมเจดี สัปดาห์ที่สี่ประทับนั่งขัดบัลลังก์พิจารณาพระอภิธรรมปิฎก ณเรือนแก้ว ที่เทวดาเนรมิตในทิศพายัพแห่งต้นมหาโพธิ์ ที่นั้นเรียกว่ารัตนคระเจดี สัปดาห์ที่ห้าประทับใต้ร่มไม้ไทร ชื่ออาชาปละนิโครธ ทรงตอบปัญหาของพราหมณ์หุหุกชาติ แสดงสมณะและพราหมณ์ที่แท้ พร้อมทั้งธรรมที่ทำให้เป็นสมณะ และเป็นพราหมณ์ สัปดาห์ที่ ขออนุญาตขัดจังหวะครับ ผมขออนุญาต กรุณาช่วยขยายความเรื่อง พราหมณ์หุหุขชาติด้วยครับ โยมเสงอยากรู้รายละเอียด นิมนต์หลวงพ่อช่วยอธิบาย ให้โยมฟังด้วยครับ พระมัคคุเทศก์โยนกลองมาที่สมภารวัดป่ามะม่วง ท่านพระครูจึงอธิบายว่า พราหมณ์หุหุขชาติก็มีนิสัยชอบตวาดข่มขู่ผู้อื่นด้วยวาจาว่าหึหึ ก็ได้มายังที่นั้น แล้วทูลถามพระพุทธเจ้าเรื่องพราหมณ์ และธรรมอันทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า พราหมณ์ผู้ใดที่บาปธรรมอันลอยเสียแล้ว ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องขู่ผู้อื่นว่าหึหึ เป็นคำหยาบ และไม่มีกิเลสอันย้อมจิตให้ติดแน่นดุจน้ำฝาด มีตนสำรวมแล้ว ถึงที่สุดแห่งเวทแล้ว มีพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว ผู้นั้นไม่มีกิเลสเครื่องฟูในโลกแม้น้อยหนึ่ง ควรกล่าวว่า ตนเป็นพราหมณ์โดยธรรม อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มเท่าไรจ๊ะ ข้ออะไร แม่ชีป่วนถามขึ้นด้วยหวังจะลองภูมิท่านพระครู ถ้าเป็นพระสุตตันตปิฎกก็อยู่เล่มที่25ข้อที่21ถ้าเป็นพระวินัยปิฎก อยู่เล่มที่4ข้อที่5สมภารวัดป่ามะม่วงตอบโดยได้รับการช่วยเหลือจากเห็นหนอ แม่ชีป่วนไม่รู้ว่าที่ท่านตอบนั้นถูกหรือผิด เพราะไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก ท่านพระครูรู้จึงย้อนถามว่าที่อาตมาตอบมาเนี่ย แม่ชีว่าถูกหรือผิด ฉันว่าถูกแต่ถึงจะผิดฉันก็ไม่รู้เพราะฉันไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก ที่ถามเพราะอยากจะลองภูมิท่าน แม่ชีตอบตามตรง คนที่จะลองภูมิคนอื่น ตัวเองจะต้องรู้ด้วย ไม่เช่นนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่าที่เขาตอบมานั้นผิดหรือถูก ท่านพระครูถือโอกาสสอนแม่ชี หนูอยากฟังพระมัคคุเทศก์บรรยายต่อค่ะ สัปดาห์ที่6พระพุทธเจ้าประทับที่ไหนคะ นางสาวสายใยรักถามขึ้น พระเจริญจึงตอบว่า สัปดาห์ที่6ประทับที่ใต้ต้นไม้จิกชื่อมุจลิน มีฝนตก มุจลินเป็นนาคราช มาวงขนด แผ่พังพานปกป้องพระองค์ ทรงเปล่งอุทาน แสดงความสุขที่แท้อันเกิดจากการไม่เบียดเบียนเป็นต้น สัปดาห์ที่7ประทับใต้ต้นเกตชื่อ ราชายตนะ พ่อค้าสองคนคือตปุสสะ และภลิกะ ซึ่งเดินทางมาจากอุกกะละชนบท ได้เข้ามาถวายข้าวสัตตุก้อนสัตตุผง และได้แสดงตนเป็นปฐมอุบาสก ถึงสรณะสองคือ พุทธสรณะ และธรรมสรณะ ทำไมไม่ถึงสังฆสรณะด้วยครับ ทำไมถึงได้แค่สอง อุบาสกหนุ่ม ที่หมายปองนางสาวสายใยรักถามขึ้น เขาไม่รู้ดอกว่า ได้ปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มออกไป เพราะในเวลานั้นมีสรณะเพียงสอง สังฆสรณะยังไม่มี พระเจริญตอบ แล้วจึงอธิบายต่อว่า เมื่อสิ้นสัปดาห์ที่7จึงเสด็จกลับไปประทับใต้ต้นอชปาลนิโครธอีก ทรงดำริถึงความลึกซึ้งแห่งธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ คือปฏิจจสมุปบาท และนิพพาน และน้อมพระทัย ที่จะไม่แสดงธรรม เป็นเหตุให้สหบดีพรหมกราบทูลอาราธนา และณที่นี้เช่นกัน ได้ทรงพระดำริเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ ที่เป็นเอกายตนะมรรค และอินทรีย์ห้า อันมีอมตะธรรมเป็นที่หมาย เอกายตนะมรรคอินทรีย์ห้า และอมตะธรรมคืออะไรคะ โยมผ่องใสอยากรู้ นิมนต์หลวงพ่อวัดป่ามะม่วงช่วยอธิบายหน่อยครับ ผมไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไร พระเจริญนิมนต์พระครูเจริญ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงอธิบายว่า เอกายนมรรคแปลว่า ทางอันเอกหรือทางสายเอก ซึ่งหมายถึงข้อปฏิบัติอันประเสริฐ ที่จะนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความบริสุทธิ์หมดจด หมดทุกข์และบรรลุนิพพาน ได้แก่สติปัฏฐานสี่ ดังพระพุทธวจนะมาในบาลีว่า เอกายโนอะยังภิกขเว มัคโคสัตตนัง วิสุทธิยา โสกปริเทวานัง สมติกะมายะ ทุกขโทมนัสสานัง อัตถังคมายะยายัสสะ อธิคมายะนิพพานัสสะ สัจฉิกริยายะ ยะทิทัง จัตตาโรสติปัฏฐานา จากพระไตรปิฎกเล่มที่10และเล่มที่12แม่ชีป่วนกำลังจะถามว่า ข้ออะไร ท่านพระครูรู้ จึงชิงบอกเสียก่อนว่า ถ้าอยากรู้ว่าข้ออะไรให้ไปอ่านเอง คืนบอกหมด ก็จะไม่อ่าน แล้วอินทรีย์ห้าคืออะไรคะ โยมผ่องใสถามอีก อินทรีย์ห้าแปลว่าความเป็นใหญ่ สภาพที่เป็นใหญ่ในกิจของตน หรือธรรมที่เป็นเจ้าการในการทำหน้าที่อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง อินทรีย์ห้าได้แก่ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญา อินทรีย์เป็นเจ้าการในการครอบงำเสีย ซึ่งธรรมที่ตรงกันข้าม แต่ละอย่าง คือความไร้ศรัทธา ความเกียจคร้าน ความประมาท ความฟุ้งซ่าน และความหลงงมงาย ตามลำดับ แม่ชี ความประมาทเป็นธรรมที่ตรงกันข้ามกับอะไร ท่านถามแม่ชีป่วน ไม่ทราบค่ะ แม่ชีตอบ ตรงข้ามกับสติค่ะ นางสาวสายใยรักตอบ เมื่อเห็นว่าแม่ชีป่วนตอบไม่ได้ แม่ชีวัย60จึงขว้างค้อนใส่หญิงสาวอายุคราวลูก ความไร้ศรัทธาเป็นธรรมที่ตรงกันข้ามกับศรัทธา ความเกียจคร้านเป็นธรรมที่ตรงกันข้ามกับวิริยะ ความฟุ้งซ่านเป็นธรรมที่ตรงข้ามกับสมาธิ และความหลงงมงายเป็นธรรมที่ตรงข้ามกับปัญญาครับ โยมเสงช่วยตอบส่วนที่เหลือ แม่ชีป่วนจึงหันไปขว้างค้อนใส่โยมเสงอีกคนหนึ่ง หลวงพ่อคะ ฉันอยากฟัง หลวงพ่อบรรยาย รู้สึกว่าปัญญาเกิดขึ้นบ้างแล้ว หลวงพ่ออธิบาย เอกายนมรรคกับอินทรีย์ห้า ทำให้ฉันหาคำตอบได้ว่า อมตะธรรมคืออะไร โยมผ่องใสพูดด้วยเสียงใสๆ อย่างที่ไม่เคยใสมาก่อน โยมหาคำตอบได้ว่าอย่างไร อมตะธรรมคืออะไร ท่านพระครูถาม คือนิพพานค่ะ อมตะธรรมแปลว่าธรรมที่ไม่ตาย ซึ่งก็คือนิพพาน เพราะนิพพานเป็นธรรมที่ไม่ตายค่ะ เก่งมาก อาตมาขอชมเชย รู้สึกว่ามีแต่โยมที่ถามแสดงว่า พระท่านเข้าใจดี ถึงไม่ถาม พระทวัตรีบตอบว่า ถึงเข้าใจก็ไม่ดี ก็ไม่กล้าถามครับ เพราะกลัวว่าจะอายโยม ผมรู้สึกว่าโยมที่มาคณะนี้เก่งกันทุกคน เล่นเอาพระอย่างพวกผมต้องอายไปตามๆกัน หรือท่านขุนทศกับท่านรสสุคนว่าอย่างไร ท่านถามเพื่อนบรรพชิตอีกสองรูป ผมเห็นด้วย โยมคณะนี้เก่งกันทุกคน อย่างที่ท่านทวัตว่า ผมรู้สึกอายซะแล้ว กลับไปเห็นจะต้องเล่าเรียนศึกษาให้มากกว่านี้ จะได้ไม่อายโยม พระขุนทศพูด เดี๋ยวนี้ญาติโยมเก่งเรื่องธรรมะ เก่งกว่าพระเสียอีก พระรสสุคนเสริม ท่านพระครูจึงพูดความจริงตามที่เห็นว่า ท่านฟังผมพูดนะ ผมไม่ใช่หมอดู แต่ผมขอทำนายว่า ในอนาคต คฤหัสถ์จะรู้ธรรมมากกว่าบรรพชิต เพราะบรรพชิตพากันไปรู้เรื่องทางโลกมากกว่า ที่จะศึกษาทางธรรม จนกลายเป็นว่า ถ้าอยากรู้เรื่องทางโลกให้ไปถามพระ ถ้าอยากรู้ธรรมะให้ไปถามโยม ท่านคอยดูว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน หลวงพ่อวัดดอนเมืองรีบสนับสนุน เอาละ เมื่อได้ข้อสรุปแล้ว ทีนี้ผมก็จะถามมัคคุเทศก์ว่า ในพระพุทธศาสนากล่าวถึงพระเจ้าเสวยวิมุตติสุขเป็นเวลา7 สัปดาห์นั้น อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร และตรงกับอรรถกถาหรือไม่ พระครูเจริญถามพระเจริญ ผมจำไม่ได้ครับ ว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร จำได้แต่ว่าตรงกับอรรถกถา เพราะในพระไตรปิฎกกล่าวถึงเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่5ถึง7ส่วนเหตุการณ์ในสัปดาห์ที่2ถึงที่4นั้น เป็นส่วนที่พระอรรถกถาจารย์กล่าวแทรกเข้ามา ถูกแล้ว เหตุการณ์ตอนเสวยวิมุตติสุขหลังตรัสรู้ ปรากฏในมหาวรรคแห่งพระวินัยปิฎก ซึ่งเป็นพระไตรปิฎกเล่มที่4ส่วนเรื่องดำริของสติปัฏฐานและอินทรีย์ มาในสังยุตตนิกายมหาวรรค ซึ่งเป็นพระไตรปิฎกเล่มที่19แม่ชีไปอ่านเสีย จะได้ไม่ต้องถามว่าข้อเท่าไร ท่านรีบบอกแม่ชีป่วนเสียก่อน ที่จะถูกถาม ฉันไม่มีเวลาหรอกจ้ะหลวงพ่อ แล้วมีเวลาทำอะไรบ้างล่ะ หรือว่าเอาเวลาไปเดินจงกรมแล้วก็นั่งกำหนดพองหนอยุบหนอ เรื่องปฏิบัติฉันก็ไม่มีเวลาอีกนั่นแหละ แม่ชีสารภาพ ถ้าอย่างนั้นก็บอกอาตมาสิว่า แม่ชีมาอยู่ที่นี่ทำอะไรบ้าง ฉันก็ทำอาหารถวายพระ พอตกบ่ายก็มาสวดมนต์ที่นี่ ฉันสวดมนต์เก่งนะ ยอดพระกันไตรปิฎกฉันก็สวดได้ แม่ชีอวด แต่ไม่มีเวลาปฏิบัติ ก็ไหนว่าเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ แม่หลวงพ่อ ลูกศิษย์ก็ต้องมีดีบ้าง เก้บ้าง ฉันเป็นพวกเก้จ้ะ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อดีหมดทุกคน หรือเปล่าล่ะ แม่ชีย้อนถาม ไม่หมด ดีมีน้อย แต่ที่เก๊อย่างแม่ชีมีเยอะ ท่านพระครูตอบ พระมคุเทศเห็นว่าท่านพระครูกับแม่ชีป่วน ก็คงจะถกเถียงกันอีกนาน จึงพูดตัดบทว่า เอาละ วันนี้เราได้ความรู้กันพอสมควรแล้ว ทีนี้เราก็จะไปทัศนศึกษากันทางฝั่งโน้น ของแม่น้ำเนรัญชรา จะต้องเดินลุยข้ามแม่น้ำไป รถจะไปส่งจุดที่ใกล้ที่สุด จากนั้นเราก็จะลงจากรถ แล้วก็เดินลุยข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปบ้านพระนางสุชาดา ซึ่งอยู่หมู่บ้านเสนานิคม พระนางสุชาดาคือธิดานายบ้าน ที่ถวายข้าวมัทุปายาตเจ้าชายสิทธัตถะในวันตรัสรู้ ท่านพระครูรู้สึกแปลกหูกับคำพระนางสุชาดา เพราะในพุทธประวัติมีกล่าวถึง นางสุชาดาไม่มีคำว่าพระ ไปกันเดี๋ยวนี้ใช่ไหมจ๊ะ โยมผ่องใสถามขึ้น เดี๋ยวนี้เลย กราบต้นมหาโพธิ์แล้วก็ไปกราบหลวงพ่อเมตตา จากนั้นก็เดินทางไปขึ้นรถบัส อาตมาขอเตือนว่า เมื่อไปถึงชายฝั่งแม่น้ำให้เดินอย่างระมัดระวัง ประเดี๋ยวจะไปเหยียบกับระเบิดแขกเข้า มีกับระเบิดด้วยเหรอครับ อุบาสกหนุ่มถามได้เกรงจะไม่ปลอดภัยในชีวิต ขี้แขกนะคุณ ไม่ใช่ระเบิดจริงๆหรอก พวกแขกมันมานั่งขี้อยู่ริมแม่น้ำ ถ้าเดินไม่ระมัดระวังก็จะไปเหยียบเข้า แม่ชีป่วนอธิบายในฐานะคนในพื้นที่ อย่างนั้นหรอกหรือครับ ผมคิดว่าเป็นระเบิดจริงๆผมมาแสวงบุญนะครับ ไม่ได้มารบทัพจับศึก พูดแบบห่วงอะไรในชีวิต ไม่ต้องกลัวหรอกโยม เรามาอยู่ในพุทธภูมิ คือในดินแดนที่พระพุทธเจ้า พระพุทธานุภาพย่อมคุ้มครอง แต่ถ้าเรามีกรรมก็จะต้องมาตายณที่นี้ ก็ถือซิว่าดีกว่าไปตายที่อื่น ท่านพระครูพูดปลอบให้เขาหายกลัว เมื่อกราบหลวงพ่อเมตตาในพระเจดีย์แล้ว คณะผู้แสวงบุญก็พากันเดินไปขึ้นรถบัสที่จอดอยู่ โชเฟอร์ออกรถแบบไม่เร่งร้อน รถวิ่งผ่านร้านขายของ ซึ่งเป็นคูหาเล็กๆ เจ้าของร้านนั่งยองๆอยู่หน้าร้านอย่างหงอยเหงา เพราะขายไม่ค่อยดี โยมเสงแอบสังเกตว่า คนขายของมีแต่ผู้ชาย ไม่มีผู้หญิงเลย แม่ชีคะ ทำไมแขกเขาชอบนั่งทับแตงโม นางสาวสายยายรัก ถามแม่ชีป่วน รู้ได้อย่างไร แม่ชีถาม คำถามที่หญิงสาวถามก็เหมือนกับที่แม่ชีเคยถามพระเมื่อตอนมาอินเดียใหม่ๆ ก็หนูเห็นลูกกลมๆมันอยู่ตรงหน้าเขา แล้วเขาก็เอาสโลงปิดไว้ หญิงสาวอธิบายตามที่เห็นภาพ แม่ชีป่วนตอบด้วยเสียงที่ได้ยินกันทั้งรถว่า ไม่ใช่แตงโมอะไรหรอก นั่นมันหำแขก พวกแขกหำมันโต เวลานั่งก็เลยป่องออกมา ดูเผินๆเหมือนนั่งทับแตงโม เสียงคนฟังพากันหัวเราะคิกคักทั้งพระทั้งโยม อะไรอีกล่ะแม่ชี ไปยุ่งอะไรกับหำแขก พระมัคคุเทศก์ถามยิ้มยิ้ม ฉันไม่ได้ยุ่ง หนูนี่เขาถามฉันว่าทำไมแขกเขาชอบนั่งทับแตงโม ฉันก็เลยต้องอธิบายให้เขาฟัง ตอนฉันมาอินเดียใหม่ๆ ก็สงสัยแบบเดียวกันนี้ เคยถามมหาหนุ่มรูปหนึ่งที่เป็นมัคคุเทศก์ ท่านก็หน้าแดงเลย และท่านตอบหรือเปล่า ท่านไม่ยอมตอบ ท่านบอกว่า ไว้โยมอยู่นานๆก็จะรู้เอง ทีนี้พอฉันได้เห็นหำเจ้าทุกโข ฉันก็เลยรู้ว่านั่นไม่ใช่แตงโม ผู้ชายแขกเมืองนี้มีเวรมีกรรมนะ มีกรรมที่หำโต ไปไหนก็ต้องแบกหำไป ขนาดนั้นเชียวหรือ แม่ชีไม่ได้พูดเกินความจริงนะ อุบาสกหนุ่มไม่อยากจะเชื่อ ถ้าพูดเกินความจริงฉันก็มุสาน่ะสิ ฉันเป็นชีถือศีลแปด จะมุสาได้อย่างไร นั่นคุณเห็นไหม ที่ตากอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละคือกางเกงในแขก แม่ชีชี้ไปที่ ผ้าสามเหลี่ยม มีสายยาวประมาณ1 เมตร มุมละสาย แล้วอธิบายต่อว่า พวกแขกมันชอบตากกางเกงในไว้หน้าบ้าน ไม่รู้มันมีเคล็ดอะไร ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า ผ้าสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นกางเกงในได้อย่างไร ได้สิคุณ เวลามันนุ่ง จะใช้เวลามากกว่ากางเกงในที่ เราใส่ แม่ชีไปเห็นเขานุ่งตอนไหน แม่ชีไปแอบดูเขานุ่งกางเกงใน ไม่อาบัติหรือ อุบาสกหนุ่มพูดเสียงติเตียน จะอาบัติได้อย่างไร ฉันเป็นชีถือศีลแค่8 ข้อ ไม่ได้เป็นพระจะได้อาบัติ เพราะพระถือศีล227 ข้อ แม่ชีกล่าวแก้ แล้วแม่ชีไปเห็นแขกใส่กางเกงในตอนไหนล่ะ ตอนไปแม่น้ำคงคา เทศกาลอาบน้ำล้างบาป พวกฮินดูไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคา ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงแขกเขาก็นุ่งสารี ไม่มีกางเกงใน ที่ไม่มีเพราะเขาจะได้ฉี่ได้สะดวก ผู้หญิงแขกเขายืนฉี่นะ ไม่ได้นั่งฉี่เหมือนผู้หญิงไทย ขนาดมาอาบน้ำล้างบาปก็ยังยืนฉี่ลงไปในแม่น้ำนั่นแหละ แม่ชีรู้ได้อย่างไรว่าเขาฉี่ ก็สาลีมันบาง เวลาเปียกน้ำเห็นหมดเลย คือเห็นสายมันไหลลงมาจากหว่างขา แล้วเขาก็วักน้ำตรงที่ฉี่ลงไปมาล้าง ล้างหน้าบ้วนปาก ฉันเห็นแล้วก็จะอ้วก แล้วพวกผู้ชายล่ะ ผู้ชายก็แก้ผ้าเลย เขาจะวางกางเกงไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำ ให้ผลัดกันเฝ้า คืนไม่เฝ้าก็ถูกขโมย เพราะพวกแขก ที่จนๆนั่นแหละไม่มีเงินที่จะซื้อกางเกงใน อย่างเจ้าทุกโขน่ะ มันจนขนาดไม่มีเงินซื้อกางเกงใน แต่มีเงินซื้อเหล้า เวลามันตัดหญ้า ก็จะเอาหำผาดไว้บนก้อนอิฐ จะได้ไม่หนัก ฉันเห็นแล้วรู้สึกทุเรศทุรัง ทีนี้วิธีนุ่งกางเกงในของพวกแขก เขาก็จะเอาส่วนที่เป็นผ้าพันหำไว้ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นสายนั้นคล้องคอ ฉันถึงบอกว่า พวกผู้ชายแขกมีเวรกรรม ไปไหนต้องแบกหำไปด้วย แม่ชีป่วนเล่าจากประสบการณ์ที่ผ่านพบ เมื่อรถมาถึงริมฝั่ง คณะผู้แสวงบุญลงเดิน พระมัคคุเทศก์ย้ำว่า เดินดีๆนะครับพระคุณเจ้า ญาติโยมก็เดินดีๆ อย่าไปเหยียบกับระเบิดแขกเข้า บรรพชิต และคฤหัสถ์พากันเดินอย่างระมัดระวัง ท่านพระครูกำหนด ขวา ซ้าย ทุกย่างก้าว และท่านก็ได้รับอานิสงส์ของการเดินจงกรม ที่ไม่มีบอกไว้ในพระไตรปิฎกกล่าวคือ ในปัจจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการเดินจงกรมไว้5ประการคือ 1. อดทนต่อการเดินทางไกล 2. อดทนต่อความเพียร 3. มีอาพาธน้อย 4. อาหารที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มรสแล้ว ย่อมย่อยไปด้วยดี และ 5. สมาธิที่ได้ขณะจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน แต่อานิสงส์ที่ทำให้ท่านพระครูได้จงกรมไม่มีในพระไตรปิฎก นั่นคือทุกย่างก้าวที่ท่านเหยียบย่าง ท่านรู้ว่า ตรงไหนมีอุจจาระแขก ที่เอาทรายทับไว้ ท่านก็จะเลี่ยงไม่ไปเหยียบเข้า นี่คืออานิสงส์ที่ได้จากการเดินจงกรม ซึ่งไม่มีในพระไตรปิฎก การปฏิบัติตามคำทรงสอนของพระบรมศาสดา สามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ทุกเมื่อ ตายแล้ว ฉันเหยียบขี้แขกเข้า เสียงแม่ชีป่วนร้องขึ้น ไปล้างในแม่น้ำสิ พระมัคคุเทศก์แนะนำ เรื่องอะไรฉันจะล้าง ทิ้งรองเท้าง่ายกว่า ว่าแล้วก็สลัดรองเท้าฟองน้ำทิ้งไป ประเดี๋ยวเหยียบอีก ทีนี้ก็เปื้อนเท้านะสิ พระเจริญท้วง เปื้อนฉันค่อยล้าง ล้างเท้าง่ายกว่าล้างรองเท้า แม่ชียังคงยืนยัน ที่จะไม่ล้างรองเท้า เมื่อคณะผู้ปฏิบัติธรรมเดินไปถึงหมู่บ้านนางสุชาดา บรรดาเด็กๆก็พากันมารุมล้อมขอเงิน พระมัคคุเทศก์กำชับญาติโยมว่าให้ใจแข็ง เกิดให้คนหนึ่งจะมารุมล้อมถึงกันเป็นร้อยๆ ท่านพระครูรู้สึกสงสารพวกเขา หากก็ต้องทำตามที่พระมัคคุเทศก์แนะนำ จึงได้แผ่เมตตาในใจ ให้พวกเขามีความสุข อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกัน อย่าพยาบาทเบียดเบียนกัน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น พระมัคคุเทศก์บรรยายเรื่องราวของนางสุชาดาผิดไปจากพระไตรปิฎก และอรรถกถาเช่น บรรยายว่านางถวายข้าวมัทุปายาต แต่เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งบำเพ็ญทุกขกริยาอดอาหารมานานถึง6 ปี เรียกนางสุชาดาว่าพระนางสุชาดา และซ้ำร้ายกว่านั้น ยังบอกอีกว่า พระนางสุชาดาได้บรรลุอรหัตผล และเป็นอรหันต์ เพราะอานิสงส์ที่ได้จากการถวายข้าวมัทุปายาต ท่านจะต้องหาโอกาสทำความเข้าใจกับพระมัคคุเทศก์ เพราะการบรรยายธรรม ให้ความรู้แก่ญาติโยม หรือบรรพชิต ถือว่าได้บุญมาก แต่ถ้าให้ความรู้ไม่ถูกต้อง ก็ถือว่าบาปมากเช่นกัน